ข่าวด่วนครับทุกคนทำเอาวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครแตกนะครับเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวครับล่าสุดวันนี้ครับเรียกได้ว่าหลายคนคงคิดถึงอีหลาน้อยนะครับเพราะว่าทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ดูกันเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวันนี้เขาตั้งใจที่จะไปทำบุญนะครับเข้าไปตั้งใจที่จะแบบว่าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงปิดฤดูกาลแบบส่วนตัวนั่นเองครับและช่วงค่ำที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านพ่อเอกนะครับก็ได้มีการเผยคลิปวิดีโอครับทุกคนวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏตัวครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนเคยไปบ้างแล้วครับสำหรับทางด้านวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยอุ้มอิ้มยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยนะครับวันนี้เราก็ได้ดูคลิปวิดีโอครับที่พ่อแม่น้องได้มีการลงเอาไว้ครับก็ได้มีการทำบุญกันนะครับและนอกเหนือไปกว่านั้นครับทุกคนชาวจังหวัดสกลนครรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหทำเอาวัดแตกเลยนะวันนี้นะครับแฟนคลับเข้ามารุมขอถ่ายรูปกันแบบเยอะมากๆครับทุกคนแล้วก็ตกอกตกใจนะครับที่เจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยที่วัดแห่งนี้ด้วยนั่นเองครับช่วงนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยก็อยากจะอยู่แบบส่วนตัวนะครับแล้วก็อยากจะอยู่แบบครอบครัวจริงๆครับทุกคนซึ่งหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับเวลาแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่าทั้งพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนี่ยครับทุกคนเขาเหนื่อยนะครับในการทำงานในแต่ละครั้งเนาะอย่างที่บอกว่าพ่อเอกเนี่ยขับรถเองเลยแม่หน่อยก็เป็นแผนกนะครับทำมาลัยครับก็โอ้โหพ่อกับแม่เขาคือมีงานนะครับทุกคนเวลาไปไปกับลูกในแต่ละงานนะครับก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ใกล้จะถึงวันเกิดน้องแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งวันที่สิบสามนี้นะครับ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเนาะยกตัวอย่างตัวเราเนี่ยครับทุกคน อุ้มอิ้มเองก็คงจะแบบช่วงวันใกล้จะถึงวันเกิดเนาะเราคงจะเตรียมตัวปาร์ตี้กับเพื่อนๆเตรียมตัวชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวคือแบบไม่คิดที่จะแบบว่าโอ้โหคงคงคงเป็นช้อยสุดท้ายอะสำหรับอุ้มอิ้มนะในการที่จะไปทำบุญนะครับแต่อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนน้องเลือกที่จะไปทำบุญแล้วก็หลายที่ด้วยนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นภาพปรากฏออกมานั่นเองครับทุกคนโอ้โหสุดยอดมากๆครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคือพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะครับคนรู้จักกันหมดเลยนะครับวันนี้บรรยากาศบนถ้ำนะครับแฟนคลับคือฮือฮากันมากครับทุกคนเชื่อว่า จะเป็นการตามรอยอุ๋งอิ๋งอีกหรือเปล่าซึ่งอุ้มอิ้มก็อยากไปนะครับสำหรับทางด้านวัดถ้ำผาแด่นสกลนครครับทุกคนบรรยากาศดีมากๆวันนี้เราก็จะได้เห็นเมฆนะครับลอยแบบโอ้โหนะครับบรรยากาศคือแบบสุดๆเลยสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็พ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการพาดหัวข้อเอาไว้นะครับบอกว่าท่องเที่ยวไหว้พระวันหยุดนะครับวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อัปเดตตลอดเลยนะครับว่าไปไหนบ้างในช่วงนี้นะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้าน พ่อเอกนะครับก็ได้มีการอัปเดตนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยแวะที่เต่างอยสกลนครโอ้โหคนดูแบบเป็นแสนเลยอ่ะเพราะว่าคนแบบคิดถึงน้องไงครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะปกติแล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศช่องเสียนนท์ช่องหลักหลายๆช่องลงน้องให้ดูกันในวันในช่วงที่น้องเนี่ยไปเปิดวงแต่ตอนนี้คือแบบไม่มีใครถ่ายคนก็เลยโฟกัสนะครับในช่องของแพ่ แม่กับคุณพ่อน้องนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งนะครับแวะไปที่เต่างอยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไหว้พระโอ้โหเป็นทริปไหว้พระกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนคือแบบสามวันเนี้ย น้องกับคุณพ่อนะครับคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือแวะไหว้พระตลอดเลยครับทุกคนเป็นครอบครัวสายบุญจริงๆนะครับทุกคนนี่แหละทำไมแฟนคลับถึงรักน้องทำไมแฟนคลับถึงโอนมาลัยให้กับน้องเป็นล้านๆเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนี่แหละครับทุกคนเป็นคนแบบนี้เลยนะครับและสิ่งที่น้องทำก็คืออุ๋งอิ๋งตอบแทนสังคมอยู่เสมอนะครับอย่างที่บอกว่าเราก็จะได้เห็นตามแบบว่าอุ๋งอิ๋งก็จะไปตามมูลนิธิต่างๆเพื่อไปช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสกว่าเป็นประจำเวลาที่น้องมีโอกาสน้องนะครับไปเสมอครับทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับนะวันนี้ก็ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแล้วก็จะมีทางด้านแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับแม่หน่อยพ่อเอกครับทุกคนที่ติดตามน้องไปแล้ววันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศนะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องขึ้นรถ เขาเหมือนกับเป็นรถขึ้นเขาเนาะวันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับทุกคนนะก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งครับในขณะเดียวกันครับที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหศิลปินสาวบอสโจก็ทางด้านคุณพ่อนะก็นำทีมนำทัพสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนไปที่ฮ่องกงนะอันนั้นก็คือไปไหว้พระขอพรเหมือนกันแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ขอมีเวลาส่วนตัวเนาะเพื่อที่จะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เดินทางไปไหว้พระขึ้นเขาอะไรแบบนี้ครับทุกคนตามแบบตามใจที่ตัวเองชื่นชอบอ่ะเห็นแล้วมีความสุขครับทุกคนบรรยากาศที่น้องนะครับได้เจอผู้คนนะที่บนเขาบนถ้ำด้วยนั่นเองครับทุกคนคือบรรยากาศคือสุดจริงๆคือหาไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับแบบนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนของน้องจริงๆแล้วก็กลับไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็กลับไปชื่นชมความสำเร็จของตัวเองที่บ้านแล้วก็จะได้มีพลังนะครับกลับมาทำงานต่อเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆเนี่ยคิดถึงน้องมากๆและน้องก็คงคิดถึงแฟนๆเหมือนกันนะครับทุกคนเชื่อว่าแบบนั้นอุ๋งอิ๋งนะตอนนี้น้องขึ้นรถเนี่ยทุกคนอ่ะหลายคนไปโฟกัสนะเป็นรถเบอร์หกหกแล้วเป็นเลขแบบว่าสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ย นะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยบอกว่าหกหกมาแน่นะครับเนาะอ่ะนะครับเนาะใครใจจะขาดบ้างยกมือขึ้นโอ้โห นะครับก็นี่แหละครับทุกคนคือวันนี้ คือทุกคนไม่ได้ดูคลิปน้องและพ่อเอกเพิ่งอัปเดตคลิปนะคลิปแรกของวันนี้ด้วยนะครับทุกคนเมื่อ หกโมงที่ผ่านมาหกโมงกว่าๆครับทุกคนคนกดไลค์เป็นหมื่นแล้วตอนนี้ คนกดไลค์เป็นหมื่นแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่าแฟนๆเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันหลายพันมากๆนี่คือความคิดถึงเนาะทุกคนความคิดถึงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่คิดถึงอุ๋งอิ๋งนะแต่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบว่าทางด้านคือช่องต่างๆถ่ายน้องแต่แต่วันนี้คือแบบอุ๋งอิ๋งหายไปอุ๋งอิ๋งหายไปก็คือแบบโอ้โหแฟนๆมาคอมเมนต์ที่ช่องอุ้มอิ่มนะเยอะมากๆเหมือนกันบอกว่าลูกสาวแบบอยากให้อัพคลิปเยอะๆใช่ไหมครับทุกคนบางทีเนาะอย่างที่บอกว่าบางทีเขาทำบุญกันเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าก็ต้องเป็นให้เขาเป็นเวลาส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะอย่างพ่อเอกเนี่ยเขาก็จะอยากแบบโอ้ทำบุญเงียบๆกับครอบครัวบ้างนะเป็นเหมือนคืออารมณ์คนเราเนาะทุกคนเหมือนเรานี่แหละอุ้มอิ่มเชื่อว่าทุกคนก็มีมีเป็นเหมือนกันนะบางทีแบบไม่อยากถ่ายอะไรเลยบางทีแบบอยากอยู่เฉยๆบ้างอยากอยากอารมณ์แบบว่าอยากพักผ่อนจริงๆนี่คือคำว่าพักผ่อนจริงๆอะนะครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับทางด้านพ่อเอกนะครับแล้วก็แม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวคำว่าความสุขเอาไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะแบบว่ากลับมาสู้งานต่อแล้วก็เปิดวงเนี่ยเร็วๆนี้เองครับทุกคนช่วงเดือนกันยาเนาะอ่าสิงหาเนี่ยคือเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ช่วงเดือนกันยาก็จะเป็นสาวน้อยวงใหญ่และตอนนี้เห็นบอกว่า ฉากของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือยิ่งใหญ่อลังการมากๆอันนี้แอบกระซิบบอกนิดนึงนะครับแล้วก็มีแบบว่าภาพลงภาพหลุดอะไรออกมาแล้วนะครับทุกคนนะปังสุดๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาใครเคยไปบ้างแล้วสำหรับวัดถ้ำผาแด่นคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ